สวัสดีครับผมแสบธนบุรีครับนี่มาดูเจ้า โกวิโก้ครับนี่ SK 200ครับ เครื่องยนต์ก็น่าจะเป็นเครื่องมิตซูครับตัวนี้6 สูบครับ ปั๊มน่าจะ K3V ครับคันนี้ roller 7ตัว carrier 2ตัวครับ เป็นรถเก่านอกครับนี่ใหม่ไทยเลยครับนี่ 200-5 ครับนี่ ตักดินให้ดำครับ มาดูครับบุงกีนะอยู่ที่ 0.8 ครับนี่ น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ 19 ตันครับ 18 19เนี่ยแหละครับนี่ มาดูครับนี่ ทีมงานเขียวเงินครับ โอ้เจ้าฮีโน่นี่ถือว่าสวยครับรถสวยๆทั้งนั้นเลยครับทีมงานเขียวเงินครับนี่ มาดูเจ้าพุทโซครับนี่เครื่อง240ครับนี่ เทอร์โบครับ ฝาท้ายไม่งับครับนี่ มาดูกันครับ ถือว่า200นี่ SK 200ถือว่าแรงนะครับคันนี้เดิมๆครับ เอามาจากท่าเรือเลยครับของพี่ชมเราครับนี่ ทีมงานเขียวเงินครับนี่ มาดูครับนี่เจ้าพุทโซ่ครับนี่ ใหม่สวยเลยครับน่าจะแกะกล่องมายังไม่น่าจะอายุก็น่าจะไม่นานครับนี่ น่าจะไม่ถึง3 เดือนครับนี่ คันนี้ก็เจ้าฮีโน่ครับ แต่งรอเลยครับนี่ไม่รู้ว่าคนขับรอด้วยเปล่าครับนี่ มาดูกันครับนี่ ถือว่าเร็วครับ SK 200นี่ครับนี่ เป็นรถ6 สูบครับ145 แรงม้าครับนี่ ปั๊มก็ K3V ครับนี่ บูมอาร์มก็น่าจะเดิมๆทุกอย่างครับไม่มีรอยปะรอยอะไรครับเอวก็ยังแน่นถือว่า สภาพเนี่ยก็ ถือว่าอยู่ที่ประมาณ90เนี่ยถือว่าโอเคครับ ตามสภาพครับ ถือว่าไฟฟ้าก็อยู่ครบครับไม่จุกจิกครับคันนี้ ได้คุยกับเจ้าของแล้วก็ถือว่า ค้ำคูณครับ นี่ครับ ไปแล้วครับเจ้าพุทโซครับ240ครับนี่ แบบนิ่มๆเลยครับออกตัวนี่โอ้ สบายๆเลยครับนี่ถ้าหลังถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับนี่ ถ้า240นี่ มาดูเจ้าฮีโน่ครับนี่ แต่งรอเลยครับนี่มาแล้วครับ ฝั่งโน้นก็140ทีมงานชูโชคครับนี่ รถไถมีแอร์เลยครับฟอร์ดครับนี่ ถือว่าเท่าแกนี่ขับเองเลยครับ ทำทางอย่างเดียวครับนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็น PC 200ครับ สายเหลืองครับนี่200กับ160 LC ครับนี่รุ่น8ทีมงานธนบุรีครับ ฝั่งนี้ก็เขียวเงินครับ ฝั่งตรงข้ามก็ ชูโชคครับนี่ มาดูครับตักดินขึ้นดำสบายๆเลยครับนี่ ทางถือว่าไม่ยับเท่าไหร่ครับพอไปได้ครับนี่ รถไถก็พยายามลูบทางให้ตลอดเวลาครับนี่ มีรถไถ support อยู่ทุกจุดครับ ไปแล้วครับนี่ เตรียมครับโอ้ ออกตัวแล้วครับนี่ ถือว่าสบายครับนี่ ต้องรอรถดำครับเนี่ย ไปแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ เข้าแล้วครับเนี่ย มาดูกันต่อครับนี่ นี่ครับรถดาราครับเจ้าของนี่เป็นดาราครับนี่หัวหน้าฤทธิ์ครับนี่ พุโซ210ครับนะเครื่อง210ครับถือว่าแรงครับคันนี้ เล็กแต่หัวครับนี่ถือว่าสุดยอดเครื่องนี่ ขึ้นบ่อนี่สบายๆเลยครับนี่ มาดูกันต่อครับในบ่อครับนี่เจ้า PC 110 LC ครับตัก ดินขึ้นเจ้าร็อกกี้ครับ195ครับนี่ เจ้าอิซูก็ตามมาติดๆเลยครับนี่ ไม่รอช้าครับต่อคิวกันเข้าเลยครับนี่ ใกล้ๆกันเลยครับฝั่งโน้นก็ เขียวเงินครับฝั่งโน้นก็ชูโชคครับนี่ มาเลยครับนี่ รุมกันเลยครับ นี่ก็นายหน้าเราครับนี่ถือว่าไม่อยู่บ้านครับมาช่วยพ่อทำงานครับนี่ มาดูกันครับโอ้ เจ้าฟอร์ดครับนี่ ของชูโชคครับนี่ ถือว่าสุดยอดครับนี่น้ำใจยิ่งใหญ่เหลือเกินครับทีมงานชูโชคครับ ถือว่า ช่วยเก็บทางเก็บอะไรครับนี่ มองไปแล้วขวางตาก็ ช่วยครับถือว่าน่ายกย่องมากครับทีมงานชูโชคครับนี่ เท่าแก่เขาคือใจกว้างครับเนี่ย มาดูกันครับ160กับ TC 200 LC ครับทีมงานธนบุรีครับนี่6สูบกับ4สูบครับนี่ตักดินแข่งกันเลยครับนี่ออกตัวแล้วครับนี่ เอสุไอตัวนั้นก็ร็อกกี้เหมือนกันเนี่ย195ครับร็อกกี้ครับนี่ถาม เอาไปแล้วครับนี่ ไปครับร็อกกี้เหมือนกันครับนี่ ตัวแล้วครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับผมแสบธนบุรีครับ สวัสดีครับ